ครูนันมาแล้วจ้า ครูนันมาแล้วจ้า วันนี้ครูนันจะมาพูดเรื่องอะไรรู้ไหม จะมาพูดเรื่องพิซซ่าค่ะ พิซซ่าเนี่ยเป็นอาหารของยุโรปใช่ไหมคะเป็นอาหารของฝรั่งใช่ไหมคะ เราก็มาดัดแปลงใส่นั่นใส่นี่นะคะ พิซซ่าจากยุโรปมันไม่ได้เหมือนพิซซ่าไทยนะคะ แต่ว่าต้นตำรับของพิซซ่ามันเป็นของยุโรปใช่ไหมคะ ของฝรั่งเขาใช่ไหมคะ เราก็มาปรับปรุงดัดแปลงประยุกต์เป็นนั่นเป็นนี่ แต่ฝรั่งเขาเคยมาว่าเราไหม เขาเคยมาด่ามาว่าเราไหมที่เราไปดัดแปลงพิซซ่าเขานะไม่ค่ะเขาไม่ว่าค่ะ ยิ่งดีค่ะพิซซ่าเขาจะได้มีแบบหลากหลายค่ะ แต่ฝรั่งทำเขาไม่ได้ทำแบบเรานะคะ แต่เราเอามาประยุกต์ค่ะ ประยุกต์เป็นพิซซ่าแบบไทยๆใช่ไหมคะฝรั่งเคยมาด่าเราไหมคะมาว่าเราไหมคะไม่เคยค่ะเขาไม่เคยมาว่าเราเลยค่ะ แต่พอ พิซซ่าตามห้างเห็นไหมคะมีเยอะแยะหลากหลายเขาก็คิดเมนูแปลกๆมาพวกที่เขาทำเก่งๆนะคะ จะมีฝรั่งเลยค่ะลงคลิปต้มยำกุ้งเขาใส่อะไรวันนั้นเขาใส่เห็ดอะไรนี่แหละ โอ้ยคนไปโจมตีเขาค่ะ ต้มยำกุ้งเนี่ย ไปโจมตีเขาจนเขาปิด YouTube ไปเลยค่ะ ดูสิคนไทยเราไม่น่ารักเลยค่ะ ฝรั่งเห็นไหมคะเขาไม่ว่าเรานะคะ เห็นเขาไหมคะพิซซ่ามาดัดแปลงเยอะแยะค่ะ ดัดแปลง ปรับปรุงเยอะแยะเลยค่ะ ในไทยเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ว่าเราค่ะ แต่คนไทยเนี่ยเขาทำต้มยำกุ้งแบบที่เขาคิดเองแหละแต่ว่าเขาก็สูตรเขาต้มนี่แหละเขาประยุกต์เอานะคะไปด่าเขาจนเขาปิด YouTube นะคะ ต่างชาติเนี่ยชอบมาเมืองไทยเพราะอะไร เพราะว่าเขาว่าคนไทยน่ารัก คนไทยใจกว้าง คนไทยไม่เรื่องมากนะคะ เขาคือรักคนไทยนะคะ คนไทยเนี่ยนิสัยดี คนไทยเนี่ยเป็นคนน่ารัก ผู้หญิงไทยยิ่งเอาใจเก่งเขายิ่งชอบ ค่ะผู้ชายเขาก็ชอบผู้หญิงเอาใจใช่ไหมคะ ผู้หญิงไทยเนี่ยเอาใจเก่งนะคะ เขาชอบมาเมืองไทยเขาก็ขนเงิน ค่าเงินเขาเยอะกว่าเขาก็ขนเงินมาประเทศเราใช่ไหมคะ เราก็จะมีเงินใช้ประเทศเราก็จะสบาย แต่ว่าเพราะว่าโควิดเนี่ยค่ะ ประเทศจีนคนจนไปกินค้างข่าวนะคะทำให้ ไม่มีนักท่องเที่ยวมา ฉะนั้นเราต้องใจกว้างนะคะจะไปว่าหมู่ค่ะเอาอาหารเราไปประยุกต์ดัดแปลงดีแล้วค่ะ ต้มยำกุ้งเขาก็รู้อยู่แล้วค่ะ เป็นพื้นฐานเป็นของคนไทยนะคะ รู้อยู่แล้วค่ะ ใจกว้างๆนะคะ คนไทยที่รัก โอเคค่ะ จุ๊บๆค่ะ ตรงนั้นก็ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ <laughs>